เจ้ากรรมนายเวร มีจริงหรือไม่ เจ้ากรรมนายเวร ก็หมายถึง บุคคลกระทำกรรมนั้นๆไว้แล้ว มอบให้เจ้ากรรมนายเวรนั้นเป็นผู้รักษาและประสิทธิ์ประสาท ให้แก่ผู้กระทำ หรือผู้เป็นกรรมเป็นเวร ต่อกันอีกทีหนึ่ง จึงจะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร กรรมเวร มันเกิดที่ใจของบุคคล บุคคลมีเจตนาไปยึดเอามาปรุงแต่งขึ้นที่กาย วาจา และใจนี้ กรรมเวรจึงค่อยมี คนอื่นนอกจากตัวของเราแล้วจะไปรู้ได้อย่างไร เราควบคุมใจของตนไว้แต่เบื้องต้น จนไปทำชั่ว แล้วยังจะส่งกรรมเวรนั้นไปให้คนอื่นรักษาให้ ใครจะยอมรับเล่า กรรมดีค่อยยังชั่วหน่อย ยังพอรับได้บ้าง แต่กรรมชั่วนี่สิ ใครๆก็เกลียด จะยอมรับไม่ได้ กรรมเวร เกิดขึ้นจากจิต เป็นนามธรรม เมื่อจิตไปสวมเอารูปกาย ขึ้นเป็นวิบากกรรม เป็นตัวตน กรรมจะต้องตามมาใช้กรรมนั้นอีก จิตผู้สร้างกรรมนั้น ย่อมจะรับผลกรรมนั้น ยิ่งทวีคูณ เมื่อกายแตกดับแล้ว จิตจะต้องเป็นผู้รับผลกรรมนั้น แต่ผู้เดียว และยังจะต้องได้รับต่อไปอีกหลายภพหลายชาติอีกด้วย กรรมและเวร มีลักษณะต่างกัน และให้ผลก็ต่างกัน กรรมทางพุทธศาสนาท่านแสดงไว้สองอย่าง กรรมดีหรือบุญ ก็เรียกเป็นกุศลกรรม กรรมชั่วหรือบาปก็เรียกเป็นอกุศลกรรม ส่วนเวรนั้นเกิดจากเจตนาอันชั่วร้าย เลวทราม ทำกรรมแล้ว จนเป็นเหตุให้ผูกเวรซึ่งกันและกัน กรรมนั้นมีผลสนองในชาตินี้ คือทำใจให้เศร้าหมอง เดือดร้อน คิดแต่จะทำร้ายให้เขาได้รับโทษทุกฝ่ายเดียว เมื่อกายแตกทำลายไปตามสภาพของมันแล้ว ยังเหลือแต่จิต กรรมนั้นย่อมติดพันต่อไป เพราะจิตเป็นผู้สร้างกรรมไว้ เมื่อจิตไปเกิดในภพนั้นๆ หรือคตินั้นๆ กรรม ย่อมตามไปสนองอย่างนี้อีก ตลอดเวลายาวนาน จนกว่าจิตนั้นจะบริสุทธิ์ พ้นจากกิเลสจึงสิ้นสุดลงได้ ส่วนเวรก็คือการกระทำกรรมนั้นแหละ แต่กระทำลงไปด้วยเจตนาอันแรงกล้าเฉพาะบุคคล จนผูกอาฆาตมาตร้าย จองล้างจองผลาญซึ่งกันและกัน กรรมที่ทำด้วยเจตนาอันแรงกล้ามาก จนกลายเป็นเวร แต่แก้ได้ง่ายกว่ากรรม เมื่อบุคคลทั้งสอง ต่างก็เห็นโทษ ซึ่งตนกระทำลงไปแล้ว ในชาติที่เป็นมนุษย์อยู่นี่แหละ เมื่อเผชิญหน้ากันเข้าแล้ว ก็เปิดเผยโทษที่ตนกระทำนั้น ให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบ และขออโหสิกรรมกันเสีย เวรนั้น ย่อมระงับด้วยประการฉะนี้ แรงของเวรนี้มันร้ายกาจเหลือหลาย หากว่าคู่เวรทั้งสองมาเห็นโทษของมัน แล้วหันหน้าเข้าหากัน ต่างก็อโหสิกรรม แก่กันและกัน เวรนั้น ย่อมสิ้นสุดลงเพียงแค่นั้น สรุป พึงเข้าใจว่า กรรม เวร มิใช่ของมันเกิดเอง เกิดจากจิตของบุคคล ผู้คิดพยาบาทอาฆาต จองล้างจองผลาญ ซึ่งกันและกัน กรรมเวรมิใช่เป็นวัตถุ มันเป็นนามธรรม จะรู้สึกได้ด้วยใจของตนเอง กรรมเวรใครทำลงไปแล้ว ผู้กระทำกรรมนั้นแหละ ย่อมได้รับผลด้วยตนเอง คนอื่นจะมารับแทนไม่ได้ หรือคนอื่นจะถ่ายทอดให้ก็ไม่ได้เหมือนกัน โอวาทธรรมคำสอน ของหลวงปู่เทศ เทศรังสี วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย